ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ ยังอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน แต่ก็เป็นห่วงนะครับ ฝ่ายค้านชุดนี้ ดูๆแล้วจะพัฒนาเป็นฝ่ายแค้นอย่างแท้จริงครับ แม่กว่าจะให้ถอนชื่อของทักษิณชินวัตรออกจากญัตติ ไม่ไว้วางใจใช้เวลาไปพอสมควร ยังไม่วายครับ ยังบรรจุคำว่าบุคคลในครอบครัวเข้ามา แม่เอาให้เพียงพอเลยครับ อยากพูดอะไรก็พูด ไม่อยู่ในข้อบังคับไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีแพทองธาร เขามีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้องมีครอบครัว มีลูกนะครับ อยากจะยกเข่งเหมารอบ มาพูดมาจาก็ให้ระวังไว้ครับ ประเด็นของการอภิปรายอยู่ตรงไหนอยู่ที่คุณแพทองธารชินวัตร ไม่มีความสามารถบริหารประเทศได้อย่างไรเมื่อไรอย่างไร ไม่ใช่หลงประเด็นน้ำท่วมทุ่ง หลงประเด็นหลงประเทศหลงวาทกรรม หลงตัวเองหัวขมำหน้าหมั่นไส้ น้ำท่วมทุ่งหลงเหลงละเลงไป แค่บำบัดความใคร่ทางการเมือง อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้แม่โหมลงตรึมตึมตึมตรึมตึมตึม ยังกับศึกสงคราม อิสราเอลกับฮามาสแม่อิสราเอลกับเยเมนใต้ กับพวกปาเลสไตน์มันไม่ใช่ครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นการชี้ จุดบกพร่องเป็นการตรวจสอบรัฐบาล ก็ทำมาทุกยุคทุกสมัยแต่ว่า สมัยเนี้ยสมัยที่คบเด็กสร้างบ้านเนี่ยมันมีวาทกรรมหลงตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่พรรคตัวเองเนี่ยโอ้โห ถ้าเลือกพรรคอื่นใช้ไม่ได้ ถ้าเลือกพรรคที่ตนเองสังกัดที่เรียกว่าเป็นฝ่ายแค้นฝ่ายค้านเนี่ยสุดยอดอย่างนี้เรียกว่าหลงตัวเองหลงประเทศอย่าอภิปรายอุยกูร์อย่าอภิปรายเมียนมาจนลืมว่าที่นี่ประเทศไทยนะครับฝากไว้นะครับ หลงประเด็นหลงประเทศหลงวาทกรรมหลงตัวเองหัวขมำหน้าหมั่นไส้ น้ำท่วมทุ่งหลงเหลงละเลงไปแค่บำบัดความใคร่ ทางการเมือง <laughs>